ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะ อันมื้อนี้ป้าหนูนึ่งข้าวก่ำเนาะค่ะ มา เอาข้าวขาวใส่สามส่วนแล้วก็ข้าวก่ำใส่ส่วนหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็มาถิ่มไว้เมิดคืนค่ะ แล้วก็ยามมื้อเช้ามาป้าหนูก็ลองมานึ่งเบิ่งเอาใส่ซึ้งเนาะค่ะ มันก็ดีอยู่เดะล่ะค่ะแซ่บอยู่ บ่มีหวดเนาะนึ่งใส่ซึ้งก็ดีอยู่ค่ะ นึ่งประมาณเกือบสิชั่วโมงค่ะไฟกลางๆค่ะ ดีอยู่บัดนี้ก็ป้าหนูก็มาส่ายใส่อันกะละมังพลาสติกค่ะ บ่มีกระด้งคือบ้านเฮาเนาะ อันผู้ลางคนเพิ่นก็เอาผ้ายางเนาะส่ายมันค่อยบ่ติดอันนี้พลาสติกมันก็บ่ติดค่ะดีอยู่ค่ะ ส่ายข้าว ก็ดีอยู่ค่ะ ตอนแรกอันว่าสิเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงมีบักม่วงสุกเนาะค่ะซื้อบักม่วงสุกมาแต่ห้าง แต่ว่าคิดไปแล้วเอ๊ะ บักม่วงข้าวเหนียวบักม่วงนี่ข้าวขาวนี่มันจั่งค่อยน่ากินเนาะมันนิ่มมันมันอันนี้มันกรอบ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 มันก็สิ มันก็สิแซ่บคือกันนั่นแหละป้าหนูก็เลยบ่เฮ็ดเนาะค่ะ กินอันนี้ว่าสิเฮ็ดสังขยาก็เอ้อ ลองเบิ่งพอดีก็มี อ่อมเฮ็ดอ่อมเอาไว้เนาะค่ะเฮ็ดอ่อมเฮ็ดน้ำพริกเอาไว้ เอาไว้ถ้าคุยก็อันนี้ก็คือยังพอใช้ได้อยู่ค่ะป้าหนูก็เลยบ่เฮ็ด มื้อหลังจั่งค่อยสิเอาข้าวขาวเฮ็ดอันข้าวเหนียวบักม่วงเนาะค่ะ คือสิแซ่บมันขาวจั๊วะดีค่ะ นั่นล่ะส่ายก็ดีอยู่ค่ะ กินยำกรอบกรอบแซ่บดีอยู่นึ่งใส่ซึ้งเนาะค่ะบ่มีหวด นี่ค่ะป้าหนูลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าซุเทื่อก็นึ่งแบบนี้แหละก็กินแซ่บอยู่ แต่ว่าเอา ข้าวก่ำใส่น้อยเดียวอันนี้ใส่ส่วนหนึ่งก็ข้าวขาวใส่สามส่วนค่ะ ก็ปั้นดีอยู่ค่ะแซ่บเนาะค่ะก็ป้าหนูขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะที่เขามาคอมเมนต์เขามากดติดตาม กดแชร์กดไลค์ให้เนาะค่ะป้าหนู สิกลับไปทุกคนนั่นแหละเนาะค่ะแต่ว่าขออภัยตอนนี้บางเทื่อบางเทื่อก็บ่ทันทั่วถึงแต่ป้าหนูก็สิกลับไปหาทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า นั่นล่ะค่ะ